แรกเนี่ย สมัยเราเป็นเด็กเราเรียนหนังสือมาตลอดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราไปยังไงมาไงเห็นว่าเคยไปทำงานที่กรุงเทพไปทำอะไรฮะ
ค่ะ ไปเคยเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งค่ะ
ไปเป็น ขายอะไรบ้างอะ
ขายก๋วยเตี๋ยว ขายอาหารตามสั่ง แล้วก็ขายของชำทำข้าวกล่อง
ทุกอย่างที่สามารถหาได้
ถูกต้องค่ะ
แล้วนึกยังไงให้เดินทางกลับมาที่จังหวัดชัยภูมิ
ด้วยสภาพเศรษฐกิจ แล้วก็
มันเป็นยังไง
เศรษฐกิจมันแย่ค่ะ ขายของลำบาก
ขายอะไรก็ไม่ได้
ค่ะ
อยู่ไปก็ขาดทุนหรือไง
ใช่ อยู่ไปก็ขาดทุน
ช่วงเป็นช่วงนี้นานยัง
ประเด็นหลักคือพ่อกับแม่เขาป่วยคุณพ่อไม่สบาย
พ่อแม่ป่วย
ค่ะ
พ่อคุณพ่อทั้งคุณแม่เนี่ยป่วยทั้งคู่เลยเป็นโรคอะไรฮะ
ใช่ คุณแม่แพ้วัคซีน
อืม
<laughs> คุณพ่อเบาหวานความดัน
อืม
ไตวายเฉียบพลันค่ะ
อืมหลายๆโรคด้วยกัน
ค่ะ
สุขภาพไม่ดี
สุขภาพไม่ดี
มันรวมแล้วครอบครัวเราหมดเลย
ใช่ค่ะ
พอเราไปทำงานที่กรุงเทพมีความรู้สึกว่ามีความห่วงใย
ใช่ค่ะ
เยอะเลย
เยอะค่ะ
เลยต้องเดินทางกลับมา
ค่ะ
ช่วงที่อยู่กรุงเทพเนี่ยขายของเนี่ยพอได้มั้งไหม
ก็ได้ค่ะ
พอเลี้ยงตัวเองได้แล้วส่งมาให้พ่อแม่ใช้ไหม
ได้ ส่งค่ะ
ส่งมาเยอะไหมต่อแต่ละเดือน
ส่ง ทุกครั้งที่ท่าน
ต้องการ
ใช่ค่ะ
30,000พอใช้ไหมครับชีวิตในกรุงเทพ
ไม่พอ ไหนจะลูกเรียน
ลูกสาวก็เรียนเลย
ไหนจะลูกเรียน
ส่งทั้งลูกเรียนส่งทั้งพ่อแม่
ใช่ค่ะ
ส่งทั้งเลี้ยงทั้งกินอยู่ของตัวเราเองด้วย
ใช่ใช่ ก็เลยไม่เพียงพอค่ะ
ไม่เพียงพอ เราคิดยังไงถึงเดิน กลับมาอยู่ที่บ้าน
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ได้รับคำแนะนำจากท่านประธานกลุ่ม แล้วก็ท่านรองประธานกลุ่มเนี่ยค่ะ
อืม
คุณแม่วิไลวัน
อืมถ้าเป็นรองประธาน
ของเรา ค่ะเป็นรองประธาน
เรื่องของรองประธานอะไรฮะ
กลุ่มวิสาหกิจกล้วยหอมทองค่ะ
ของอำเภอ
หนองบัวแดงค่ะ
อ่า
ท่านก็เลยให้คำแนะนำว่าด้วยพ่อแม่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
เขา อือฮึ
อยากให้มาปลูกกล้วยไหม เพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมี
อืม
ไม่ต้องไปทนกับพวกสารเคมีอะไรพวกนี้ค่ะ พ่อกับแม่ก็เลยอยากปลูก
มีสมาชิกกลุ่มที่
พอ
ค่ะอืม
อยู่ใกล้ใกล้กับแกค่ะแกพอดี
อืม
อืม
จะมีสวนกล้วยด้วย
ใช
ค่รับ
เสียดายหน่อกล้วยอยาก
ครับ
ค่ะ
ให้ แม่รัฐพ่อสันนะ
เป็นเพื่อนบ้านกันค่ะ
อืม
ค่ะ
คะอยากลองให้ทดลองมาปลูก
แกก็ละ
กล้วยดูเพราะว่าที่แกเยอะ
รักห่วงใย
สุขภาพแกไม่ค่อยดี
สุภาพร
<laughs> ค่ะ
ตอนท่านรองประธานหรือท่านประธานไปแนะนำเนี่ยคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่มาบอกเราเนี่ยจะปลูกกล้วย ความรู้สึกตอนนั้นเราคิดไงว่าเราอยู่กรุงเทพเงินเดือนตั้งหลายหมื่นแล้วเนี่ยถ้าเรากลับไปอยู่บ้านแค่มาปลูกกล้วยเราจะอยู่ได้ไหมเราคิดงั้นไหม
มันจะ คิดค่ะ ยอมรับ
คิด
คิด
แล้วทำไมจึงตัดสินใจมา
ด้วยว่าพอเรากลับมาบ้าน คุณแม่ก็เลยพาไปที่โรงแพ็คกล้วย
ครับ
ไปศึกษาดูงานกับ คุณแม่วิไลเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เลยไปเห็นว่า อ๋อ เนี่ยนะกล้วยมันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ช้ำไม่อะไรเขารับซื้อนะ ราคาอย่างนี้นะโอเคมันดี
อืม
พอเราก็เลยกลับมาช่วงเดือนพฤศจิกา ก็ไปเข้าไปสัมผัส กับ กลุ่มวิสาหกิจค่ะ
เหมือนกับว่ากลุ่มเรายังไม่มีการประชาสัมพันธ์สักเท่า
ไปดูแล
อืมอื
ไหร่ค่ะคนใน
ค่ะ
ม
หมู่บ้านบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าเรามีการซื้อจริงขายจริงส่งจริง
ค่ะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นตอนพอเรามาดูเสร็จปั๊บเรามีความรู้สึกไง
ได้ขายแน่นอน
ไม่ขายแน่นอน
ค่ะ
ไม่คิดบ้างว่าเราจะผิดหวังเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่คิดเลย
ไม่
พอฟังจบปั๊บมั่นใจเลย
มั่นใจเลยพอเข้าไปสัมผัสพอเข้าไปดูไปเห็นแล้วมั่นใจเลยว่ากล้วยที่พ่อกับแม่ฉันปลูกไว้ช่วงที่ฉันไม่อยู่ ได้ขายแน่นอน
ไม่คิดว่าจะล้มเหลวบ้างเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
คือประเด็นตรงนี้อะไรที่มันทำให้เราเกิดความคิดว่า เราต้องสำเร็จต้องสำเร็จ เอาอะไรมาคิด
มันพอเข้าไปเห็นพอเข้าไปศึกษาดูที่โรงแพ็คแล้วก็มาเห็นสวนกล้วยของคุณพ่อคุณแม่เห็นกล้วยมันตกปีออกเครือ เห็นลูกกล้วย มันเลยทำให้เรามั่นใจว่าเราได้ขายแน่นอน
ตอนนี้สุภาพร
ค่ะ
ขายไปกี่รอบแล้ว
ขายไปทั้งหมดกี่รอบแล้ว
ณเวลานี้
น่าจะประมาณ
จำไม่ได้อ่ะ 5-6 รอบแล้ว
5-6 รอบนี้แล้วค่ะ
น่าจะเกินนั้น
เราทำกี่ไร่ครับ
2 ไร่ค่ะ
2 ไร่ขายไปประมาณ 5-6 รอบแล้ว
ค่ะ
เงินที่เราได้มา เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทค่ะ
กี่เดือน
ยังไม่ถึง2 เดือนค่ะ2 เดือน
เดือน เศษ
2 เดือน 50,000 กว่าบาท
ค่ะ2 เดือน2 เดือน
ยังไม่ถึงถ้า6 รอบยังไม่ถึง
อันนี้เราทำแค่เล็กน้อยทำกี่ไร่นะ
2 ไร่ค่ะ
2 ไร่ 50,000 บาท
ค่ะ
800 ต้น
ตกใจไหม
ก็ตกใจค่ะไม่